หลังจากที่ได้ถวายเครื่องถวายปัจจัยสร้างน้เพื่อนไปที่เรียบร้อยแล้วก็แมนเดี๋ยนี้ก็แมนกำลังย่างไปเบึ้งไฮไลท์อีกอันนึงก็แมนก็คือว่าเพิ่นได้มีการพบเห็นพระอยู่ที่เชิงผานี้อยู่ที่เชิงผานี้แม่นมีพระตอนนี้แม่นกำลังย่างขึ้นไปนี่แม่นต้องให้มีอกน้อยขึ้นกำลังลงมาเพราะว่าสุขเพิ่นขึ้นไปเบิงแล้วกำลังลงมาเดี๋ยวนีนะไรพระหลายบ่ะมีไง หลายบ่เออฉัลงแล้วบ่นี่ขึ้นพร้อมกูบบาบ่เป็นน้อยก็ห่ากันลงมาเดี๋ยวกูบาจะขึ้นไปต่อเพราะว่ามีคาวเชืวาสั้นกับว่าสั้นป่านใดป่นใดการมีงานขึ้นสบายอยู่ก็ได้เพราะเมื่อนยืนยันบาดข้ามแล้วบาดาเยโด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 ยลงมาเลยลงเลยแล้วระมัดระวังเด้อหัวใจขน้อยกูบาบ่รมัดระวัง ออกก็ไม่ออกเพิ่นมาจากปะหนาม่นหากระลงอันนี้ก็แม่นคุบาร์กำลังขึ้นไปกำลังย่างขึ้นไปเบิ่งเดี๋ยเอาให้คุบาขึ้นก่อนนะไม่ออกเป็นท่าอยู่เทิงเพิ่นกำลังขึ้นไปจริงๆแล้วก็มีความสั่นธรรมดาเนาะแต่ว่าบ่สูงวานใดยังบ่ได้ขึ้นจักเทื่อเป็นหลังลงได้ออกแม่ดิเจอแหม่เลยกินหน้ามีได้ ยังยังขันสุดท้ายไปเลยขันสุดท้ายก็ะหอดแล้วถือว่ามีความสูงหลายอีเด้อดนี่เดอ้อร์กไม่ออกกูเลยมากกรแม่นต้อระมัดระวังในการขึ้นไปเบิ่งนี้เนะาะวันนี้ก็แมนได้โมห์ทำแล้วบอถถ่เพิ่นได้เห็นค่ะ <c oughs> สบายดีสบายดีโ <c oughs> อ,อเปิสด,เปด,ดสิ้งเกิดโมห์แล้วหอนแล้วเจอมาเป็นบุญเป็นคุณชนแลนะวันนี้ที่นี่ก็แม่นทา้งกูบาเองกระแม่นได้ ขึ้นมาหอดเชิงถ้ำครับมาหอดแล้วแต่ในช่วงคันใดขึ้นก็แม่นสามโตแล้วสองโตน้องสามโตเพราว่าผู้ใดขึ้นมาก็แม่นมีความระมัดระวังขึ้นมาเนาะเพราะว่าคันใดก็สีสั้นๆหน่อยนึงขึ้นมาก็แม่นพระในแม่นอยู่ทางเชิงภูบาทนี่เป็นพระไม้หล่งพ่อเนาะเลยพระไม้ใหญ่ไม่ให่เท่าไหร่หกสิบหกสิบใบองค์ส่วนว่างคันบางตึงนอกไม้กันห้าคันแต่แต่ม่นพวกเตียงยิ่งดุมนี่มูนทางเชิงน่นแม่น มีแต่พระพุทธรูปเนาะนซึ่งถ้ำนี่ก็เป็นเล็กน้อยเห็นเกียร์ตมื่กี้เขามาเนาะแล้วก็ปีนเข้ามาเบิ่งเกียร์แล้วก็เลยเห็นรูปตรงน,น,นี้บ้านคำผาแรงบ้านคำผาแรงเมืองมหาชัยมหาชัย,ยถือว่าเป็นปุณเปิกุศลเด้อถือว่าได้มาหอดในวันนีน้นะอ <c oughs> เอาได้ขึ้นหลังจากที่ว่าได้อมา ได้กล้บพระพุทธเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ทางในนั้นออกมาบนหลวงกม่นม,มีคลองใหญ่ืีสลักบาตรม่นมีคลองสามบ,บาทเมื่อได้นึกถึงการที่เรามาหมก,กางเลราะคุธพระทรผสมตอนนี้ก็แม่ทาง ไปออกปันกำลังขึ้นมาเนาะเอาเซิร์เซิร์ขวากาบเ้อเซิเซิร์ฟขุดุชูมหอดจอดถึงบาก็เดกาบไปพอพอนะคนเนาะเอาเซิเซิร์เลเซิเซร์หนื่อยเนาะึ้นมหอดเนาะบากกัหายใจเติมหนึ่งกูบากกันเเศร้าเศร้าจะนึงกูบากกันเลยเอเข้ามาเข้ามา นี่กูใบเองก็แม่นได้กราบพระพุทธรูปอยู่ทางทึงนั้นไปที่เรียบร้อยแล้วมาดีก็แม่นกําลังไต่กระดัลงกําลังไต่กระดัลงเนาะแต่ว่าไม่ออกกูใดหรือว่าผู้ออกกูใดก็ตามเราถือว่าอายุสูงๆแน่ขึ้นมากราบนี่ก็แม่นต่อในื่ออีกเท่านึงต่อใน60เเมท่านึงเราเชื่อที่เราจะหอดทึงเนาะกำลังยางลงตอนนี้กําลังยางลง สูงเด้อสูงเติบเติบเดินเดินตอนนี้ละแม่นทางกุบาได้ย่างลงมาฮอทพื้นแล้วก็ถือว่าสูงเนาะสูงพอสมควรอยู่อยู่ตะเถิงสูงพอสมควรมีแต่พระไม้อยู่ตงเถิงแต่กระเด็นดีก็แม่นไม่ออกขคือกำลังลงมาลำหลักลงมาลำหลักก็ถือว่าได้บุญได้กุศลหลายในมากราบพุทธรูปอยู่ที่บ้านคำผาแหลงเมืองมหาไซแขกภรรยากมากระเม่นมาทางป่าหน่ำ แ้วก,ก็โค้งมาทงบัวลาพาแั่ก,ก็จะมีทางเข้าเขียนไปว่าวัาวดบ้านคำผาแลย